ท่านผุสดีตามไทยฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันผุสดีตามไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานคะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะจากคุณลำพายคงสมบุตรคุณลำไยนิลพัฒน์คุณน้ำพึ่งคงแสงบุตรและคุณธวัชชัยคงสุวรรณซึ่งถือว่าเป็นแกนนำของพี่น้องจากสองร้อยสี่สิบสามครัวเรือนนะคะจากตำบลโพสาวหารอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาร้องเรียนมาเรื่องที่เขาถูกเลือกปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่รัฐอันสืบเนื่องมาจากการจ่ายค่าชดเชยนะคะความเสียหายจากน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นได้เลือกจ่ายนะคะโดยจ่ายคนไหนที่เป็นพรรคพวกตัวเองก็ให้เงินเป็นจำนวนสูงตั้งแต่ สองหมื่น ไปจนกระทั่งถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทในขณะที่จ่ายให้ประชาชนพี่น้องธรรมดาธรรมดานี่คือให้ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเขาบอกเขาเข้าใจค่ะว่ามันมีเรื่องของระดับความเสียหายแต่ว่าในระดับความเสียหายเดียวกันนั้นได้รับเงินที่ชดเชยไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ขอกราบเรียนหารือท่านประธานนะคะผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกรุณาไปดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ชดเชยให้ชาวบ้านอย่างเป็นธรรมเป็นการเร่งด่วนด้วยขอบพระคุณค่ะ
ท่านสม
อาจารย์ดรผุสดีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันผุสดีตามไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานคะดิฉันมีประเด็นอยู่สักเพียง สองสาม ประเด็นเท่านั้นเองนะคะต่อร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะซึ่งแก้ไขในครั้งนี้นะคะก็อยากจะพูดถึงเรื่องแนวคิดก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เสนอ ร่างพระราชบัญญัติอันนี้เข้ามานะคะ ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะแก้ไขเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะของภาคประชาชนซึ่งการทำงานในการเสนอกฎหมายของภาคประชาชนนี่ลำบากนะคะแต่ว่าก็ทำสำเร็จมาได้ก็ขอ ชื่นชมนะคะ เรื่องที่ที่อยากจะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานเนี่ยนะคะก็คือเป็นเรื่องแนวคิดนะคะเป็นเรื่องแนวคิดกลไกการทำงานของการ ให้สวัสดิการกับบรรดาประชาชนที่ทำงานในฐานะที่เป็นลูกจ้างนะคะ ตามพระราชบัญญัตินี้มีเรื่องของคณะกรรมการดิฉันมีข้อสังเกตอยู่สักสองประเด็นนะคะในประเด็นแรกเลยเนี่ยตัวกรรมการซึ่งจะต้องทำหน้าที่อันใหญ่มากเลยเนี่ยประกอบไปด้วย ผู้แทนที่มาจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเช่น ตัวปลัดกระทรวงแรงงานนะคะเป็นประธานมีตัวแทนจากกระทรวงการคลังตัวแทนจากกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขสำนักงาน สำนักงบประมาณนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนนายจ้างแล้วก็ตัวแทนผู้ประกันตนซึ่งตรงนี้อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะที่รัฐบาลแก้ไขมาให้มาจากการเลือกตั้งก็คือให้เจ้าตัวทั้งหลายนะคะที่อยู่ในส่วนนี้เลือกกันมาเองมานั่งอยู่ที่ในกรรมการนี้แต่มีข้อน่าสนใจตรงนี้นะคะในประเด็นถัดมาก็คือว่าบอกว่า คงตั้งใจอยากที่จะให้การทำงานนี้โปร่งใส ตรวจสอบได้เลยขอให้ตัวนายจ้างและผู้ประกันตนซึ่งเป็นตัวแทนที่เข้ามานั่งอยู่ในนี้ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินดิฉันไม่แน่ใจนะคะท่านประธานคะว่าผู้แทนกระทรวงต่างๆนั้นมาจากผู้แทนระดับไหน โดยตำแหน่งถ้าเป็นข้าราชการระดับสูงก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินอยู่แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าผู้แทนกระทรวงที่มานี้อยู่ที่ระดับไหนนะคะทำไมถึงไม่ให้ผู้แทนกระทรวงเหล่านี้จะต้องยื่นบัญชีบัญชีทรัพย์สินด้วยเพราะว่าท่านประธานคะท่านเข้าใจไม่ผิดเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีอาจจะตอบได้นะคะเงินที่พูดถึงนี้ แปดแสน เก้าแสน ล้านใช่ไหมคะนี่กองโตมากเลยนะคะและนั่นคือเหตุผลหนึ่งกระมังคะที่ทางภาคประชาชนนั้นได้เสนอกลไกของการดูแลเพื่อจะให้มั่นใจว่าการบริหารจัดการกองทุนนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสแล้วก็มีธรรมาภิบาลเหมือนอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วนะคะทีนี้มีอีกส่วนหนึ่งอีกข้อสังเกตหนึ่งนะคะตรงคณะกรรมการ ไม่ใช่คณะกรรมการโดยตรงแต่ว่า รัฐมนตรีมี อำนาจในการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษาที่จริงฉบับเดิมก็เป็นอย่างนั้นฉบับใหม่ก็ยังเป็นอย่างนั้นอีกดิฉันก็เพียงแต่มีข้อกังวลและข้อคำถามเท่านั้นเองว่าทำไมถึงไปใช้ประโยชน์จากผู้ทรงคุณวุฒิเป็นเพียงแค่การให้คำปรึกษาถึงไม่ได้นั่งเป็นกรรมการเพื่อที่จะมีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินใจด้วยนะคะในเรื่องต่างๆของการดำเนินงานในเรื่องของกองทุนประกันสังคมนะคะต่อมามีกลไกอีกอันหนึ่งคือคณะกรรมการการแพทย์เท่านั้นเองนะคะถึงแม้จะมีการแก้ไขอยู่บางส่วนแต่ว่าการที่จะให้มั่นใจว่าการตัดสินใจนี้เป็นไปเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะให้ มีช่องทางที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนดิฉันมองไม่เห็นนะคะร่างที่รัฐบาลเขียนมานี้จะมีคณะกรรมการอื่นๆนะคะของร่างประชาชนนั้นมีข้อดีนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าอยากจะฝากกราบเรียนท่านประธานฝากไปยังกรรมาธิการที่จะต้องแก้ไขพิจารณาแก้ไขนะคะก็คือมีคณะกรรมการอุทธรณ์ซึ่งหมายความว่าถ้าเผื่อสมมุติว่ามีการวินิจฉัยจากกรรมการการแพทย์ก็ดีหรือกรรมการเองก็ดีเนี่ยนะคะด้วยเหตุใดก็ตามจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยที่อาจจะมาจากการทำงานเจ็บป่วยนู้นนี้นี้นั้นนะคะซึ่งอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันหรืออะไรอย่างอื่นซึ่งจะทำให้ ลูกจ้างนั้นเสียประโยชน์หรือเสียโอกาสในการได้รับสิทธิตรงนี้ไปเนี่ยนะคะก็น่าจะมีกรรมการอุทธรณ์ที่ช่วยดูแลนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของกรรมการตรวจสอบซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีคณะกรรมการที่ต้องดูเงินขนาด เก้าแสนล้านเนี่ยนะคะก็น่าจะต้องมีใครช่วยติดตามดูบ้างการติดตามดูตรงนี้ไม่ใช่อะไรอื่นแต่จะเป็นเพียงส่วนเสริมที่จะให้มั่นใจว่าการทำงานของคณะกรรมการนั้นโปร่งใสนะคะตรวจสอบได้และหากจะมีข้อสะดุดไปบ้างคณะกรรมการตรวจสอบนี้ก็จะช่วยทำหน้าที่เพื่อที่จะทำให้การบริหารงานนั้นโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมนะคะในอีกส่วนหนึ่งที่ ร่างของภาคประชาชนมีนะคะก็คือคณะกรรมการการลงทุน ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับแนวคิดท่านประธานคะดิฉันไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเงินกองนี้นะคะมันควรจะเอาไปลงทุนแบบไม่มีขอบเขตหรือเปล่าดิฉันถ้าไม่ผิดนะคะลองอ่านกฎหมายดูเนี่ยอันเดิมตรงนี้ท่านไม่ได้แก้ไขเลยก็คือบอกว่าให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด โดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังโอ้โหนี่มันกว้างขวางจินตนาการไปได้ก้าวก้าวไกลมากเลยนะคะว่าให้คณะกรรมการกำหนดแม้จะให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ให้ความเห็นชอบก็ตามแต่การลงทุนเงินเก้าแสนล้านมันอาจจะมีปัญหาบ้างไหมคะเช่นเดียวกับกบขซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นแต่เรื่องเงินเป็นตัวตั้งอย่างเดียวคิดแต่จะหาประโยชน์จะไปพูดถึงเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ซะด้วยซ้ำเพราะมีในมาตราหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของสถานะของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะว่าไม่ถือเป็นที่ราชพัสดุอะไรเหล่านั้นเป็นต้นที่ฉันคิดว่ามันจะต้องมีกรอบมีเพดานตรงไหนไหมคะอย่าให้เพียงบอกว่าโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังเท่านั้นโดยไม่มีเพดานตรงไหนเลยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนที่มาจากร่างภาคประชาชนที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานฝากไปยังกรรมาธิการด้วยท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะด้วยความเคารพว่าคณะกรรมการอุทธรณ์ก็ดีคณะกรรมการตรวจสอบก็ดีรวมไปถึงคณะกรรมการการลงทุนตรงนี้ท่านอาจจะลองนำเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมดีไหมคะเพื่อจะให้มั่นใจว่าการบริหารงานตรงนี้มันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ในสุดท้ายนะคะไม่สุดท้ายทีเดียวก่อนจะไปสุดท้ายนะคะในส่วนที่เป็นกรรมการที่มาจากตัวแทนนายจ้างและผู้ประกันตนฉันคิดว่า ภาคประชาชนคงจะจะเรียกว่าอะไรนะเกรงใจท่านรัฐมนตรีมากเลยแล้วก็เกรงใจรัฐบาลมากเลยนะคะเขียนแต่เพียงว่า ให้คำนึงถึงนะคะการสัดส่วนหญิงและชายให้คำนึงถึงเน้นขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานตรงนี้เลยนะคะ ฝากไปถึงกรรมาธิการและท่านรัฐมนตรีนะคะ ต้องค่ะต้องประกอบด้วยทั้งหญิงและชายอันนี้ก็คือเพื่อจะให้มั่นใจเราสองเพศนี่มีความต่างกันจริงๆนะคะขออีกนิดเดียวค่ะหนึ่งนาทีไม่เกินนะคะมีความต่างกันจริงๆทั้งในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่และวิธีคิดทั้งในเรื่องของการใช้เงินและการดูแลคนนะคะใครๆก็บอกว่าผู้หญิงนี้ได้รับมอบหมายนะคะให้ทำหน้าที่ดูแลผู้ที่เจ็บป่วยลูกเด็กเล็กแดงทั้งหลายทั้งปวงนี่นะคะเพราะฉะนั้นการที่มีผู้หญิงเข้าไปนั่งอยู่จะช่วยทำให้การมองปัญหาและการตัดสินใจนั้นเป็นไปได้อย่างสมดุลและครอบคลุมมากขึ้นสุดท้ายท่านประธานคะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าเรื่องนี้นะคะพระราชบัญญัตินี้ดิฉันไม่พูดในรายละเอียดเลยเพราะฝากให้ท่านไปช่วยดูว่า ตรงไหนที่จำเป็นต้องแก้ไขก็แล้วแต่นะคะต้องเอื้อต่อการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วโปร่งใสแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้สามารถเข้าถึง และก็ใช้ประโยชน์ตามสิทธิที่ควรจะได้ได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็เป็นธรรมที่สุดเป็นธรรมในที่นี้ก็คือว่าอาจจะถึงเวลาที่ท่านต้องคิดดูนะคะว่าผู้ประกันตนนั้นส่งเงินเข้าไปอย่าให้มีความแตกต่างและมองเห็นถึงการเลือกปฏิบัติระหว่างการที่ประชาชนที่เขาไม่ได้ใช้ระบบประกันสังคมแต่ใช้ระบบอื่นเช่นสปสชและหรืออื่นๆตามที่เพื่อนสมาชิกได้พูดมาแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ
เชิญอาจารย์ผุสดีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันผุสดีตามไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านเพื่อนสมาชิกที่อยู่ที่นี่นะคะดิฉันเข้าใจว่า น่าจะเป็นการดีที่สุดไม่ว่าจะสำหรับใครก็ตามหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะได้ร่วมพิจารณาและร่วมลงคะแนนในคราวเดียวกันทั้งสี่ฉบับเพราะทั้งสี่ฉบับวันนี้เป็นการพิจารณารับหลักการ ซึ่งเป็นวาระที่หนึ่งดิฉันมองไม่เห็นว่าทั้งสี่ฉบับนั้นจะมีความแตกต่างกันที่ตรงไหนหัวใจใหญ่ก็คือว่าอยากจะต้องมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยหลักการเพื่อจะให้มีการดูแลคุ้มครองพี่น้องที่ใช้แรงงานอยู่ให้ดีที่สุดส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรดิฉันก็มองเห็นแล้วก็เคยนั่งอยู่ในคณะกรรมาธิการวิสามัญตั้งหลายครั้งที่มีความเห็นสุดโต่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวาซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่ประการใดแต่ว่าสมควรที่จะต้องเอาความแตกต่างเหล่านี้ล่ะค่ะไปพูดกันนั่นอาจจะสวยงามที่สุดดิฉันคิดเห็นว่าเราในฐานะที่เป็นผู้แทน ก็น่าจะต้องเอื้ออำนวยนะคะให้ได้มีการพูดจากันถกประเด็นกันจะช้านานอย่างไรนั้นก็จุดประสงค์เดียวกันคือเพื่อพี่น้องชาวแรงงานทั้งหมดซึ่งดิฉันเชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนนะคะไม่มีใครไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะคะกราบเรียนท่านประธานขอจะค่ะ ลง คะแนนในคราวเดียวกันเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
นั่นก็